สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมผีใน Roblox ซึ่งสำหรับใครที่กลัวนะครับก็สามารถปิดคลิปไปได้เลยนะครับผมไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับคลิปนี้ครับมีเตือน jump scare แน่นอนครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูนะครับทุกคนไปดูเลยไปดู เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะครับซึ่งคุณผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงซ่าๆนะครับก็เป็นเสียงของเกมนะครับทุกคนซึ่ง ผมต้องไปทางไหนครับทุกคน เรื่องราวนี้ครับเป็นเรื่องราวของชายคนนี้นะครับก็คือคนที่ผมเล่นอยู่นะครับซื้อบ้านแบบเทคโนโลยีสมัยใหม่มาครับ อ๋อเหมือนจะมีคนหายเฉยๆครับไม่มีอะไรโอ้โหตกใจหมดเลย เสียงเราก็แบบหนุ่มหล่อเหมือนกันครับเนี่ยทุกคน นี่ครับน่าจะเป็นบ้านเรานะสว่างขนาดนี้ไม่ใช่บ้านนู้นบ้านนู้นมืดตื้อ โอเคครับแล้วก็มีรถด้วยนะเนี่ยเอาไม่ใช่อีกแล้วเหรอ ใช่บ้านเราไหมเนี่ย ไม่ใช่อีกแล้วทุกคนแล้วบ้านเราอยู่ไหนวะ ผมเดินหาก่อนครับทุกคน เฮ้ยวิ่งได้ด้วยแสดงว่าต้องหนีตัวอะไรครับผมแต่ผมไม่กลัวหรอกอืมผมไม่กลัวหรอก โอเคครับผมนี่เหมือนจะเป็นบ้านผมนะครับซึ่งเปิดได้นะครับอู้ ทำไมมืดขนาดนี้ครับเนี่ย โอ้ย อุ้ย โอ้โห
Alan?
อาเลน อาเลนนี่ใครครับผมอ่านโน้ตครับผมไหนโน้ตอะ นี่ครับทุกคนโน้ต เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมเข้าใจแล้วครับเหมือนว่าครับเราได้ซื้อเทคโนโลยีสมัยใหม่มานะผมแต่ว่ามันดูเหมือนจะไม่ค่อยทำงานนะผมแฟนเรานะครับเลยงอนนะครับก็เลยไปหาที่บ้านเอมี่ครับผมโอเค นี่ครับทุกคนนี่คือโน้ตครับเหมือนเทคโนโลยีที่เราซื้อมาจะเป็นชื่อว่า Smarty นะผมเป็นการปรบมือสองครั้งนะครับแล้วก็ มันจะเปิดปิดไฟเองทุกคนโอเคนะโอเคเลย แล้วก็เพจบอกให้เรามองไปรอบๆมองไปรอบๆก็สำรวจอ่ะ เปิดได้ไหมห้องนี้เปิดไม่ได้ แล้วสวิตช์ไฟมันอยู่ไหนอะ ต้องตบมือเหรอปรบมือไง อ๋อกด เอ ครับทุกคนอุ้ยมีมือรูบอกด้วย เสียงอะไร ผมน่าจะคิดไปเองนะทุกคน เดี๋ยวต้องปรบมือ โอเค โอเคครับนี่จะเป็นห้องน้ำนะครับ อืมโอเคครับตรงนี้ ที่เก็บของเฉยๆนี่มีหลังบ้านนะทุกคน อืม ระบบไฟน่าจะเสียเฉยครับทุกคนน่าจะไม่มีอะไรนะ เรามีชั้นสองด้วยครับ อ่า เออก็ผิดก็ผิดก็ผิดโอเค เฮ้ย อะไรอ่ะอ๋อกอล็อกอุ้ยห้องนี้นะทุกคน มีกอล็อกอยู่ น่ากลัวจริงๆ ห้องนี้ก็เหมือนจะเป็น ห้องทำงานนะครับ โอเคครับ ห้องสุดท้ายเป็นห้องนอนเราเองนะ มีกล่องจดหมายนะทุกคน ต้องไปดูนะครับ น่าจะอยู่ด้านล่าง ปีเตอร์เดเซอร์นะครับผม เหมือนเขาจะเป็นเพื่อนร่วมงานแล้วนะครับ แต่ว่าเขานิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็เขาคือแฟนของเอมี่ครับทุกคน คือคนที่แฟนเราไปบ้านนะครับ โอเค แล้วต้องไปโทรบอกแฟนครับ ปิดยังไงวะเนี่ย อ๋อ กดคลิกเฉยๆ โอเคครับผม อืม
Indeed. It seems that the system has some glitches.
อืม โอเคครับผม ผมไม่เข้าได้ไหมอ่ะ ผมว่านี้น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน เอ้า ผมเข้าไปเหรอ ไปชั้นบนซะด้วย อืม ทุกคนเตรียมเลยนะ ไม่หน่วงทุกคน เดี๋ยวผมขึ้น jump scare ให้ว่ามันจะมาตรงไหน ทุกคนห่วงผมก่อนนะครับ ห่วงผมก่อนนะ ผมตกใจแน่ ผมไม่มี ผมไม่มีเตือนนะครับทุกคน อืม ผมปิดเสียงนะครับทุกคน เดี๋ยวเสียงติดลิขสิทธิ์ อ้าย ปิดเสียงแล้วสบายใจขึ้นเยอะครับทุกคน แต่เกมนี้ไม่ต้องเปิดเสียงนี่หว่าทุกคน มันจะได้ยินเสียง นั่นไง เสียงใครทุบอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรใช่ไหม ใต้ม่านอ่ะ ไม่มีใช่ไหม ให้กดเหรอ ก็กดแล้วนี่ไง ให้ทำอะไรอีกอะ โอเคครับ ผมเช็คตัวห้องแล้ว ต้องไปรดน้ำต้นไม้ ใครอ่ะ ผมไม่ลงไปแล้วอ่ะ อย่าเลยนะ อย่าทำแบบนี้เลย อ๋อ ผมน่าจะคิดเองนะทุกคน คิดเองครับ คิดเอง ไม่มีอะไรหรอก เปิดยัง เปิดทางนี้ดีกว่า กระจกมันใสเกินนะทุกคน โอเคครับ รดน้ำต้นไม้หลังบ้าน ทุกคนผมหาที่รดน้ำต้นไม้ไม่เจอ อยู่ไหนอ่ะ อืม อยู่ไหนอ่ะ มันมืดตื้อๆเลยทุกคนไม่เห็นเลย ไม่เอา ไม่ขอร้อง ขอร้อง ไม่ชอบเลย อย่า อย่าทำแบบนี้เลยทุกคน ไม่เอานะ ขอร้อง อย่านะ นี่ไง ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย อุ้ย กดผิดแล้ว โอ้ย มือผมลั่น มือผมลั่น โอ้โห ผมชอบไปกด เอ ป่ะทุกคน โอเค ได้กระถางต้นไม้ ไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่รดน้ำต้นไม้เหรอ ไม่รู้เลยออกบ้านก่อน อ๋อ ต้องไปใส่น้ำอีก โอเคทุกคน ผมใส่น้ำมาแล้ว ใส่ในห้องน้ำเลยนะ ตอนนี้น่ากลัวสุดๆไปเลยครับทุกคน แต่เราต้องมารดน้ำต้นไม้ด้านหลังบ้าน โอเค เอาแล้วรดยังไงอะ นี่ไง ไม่เอาแล้วได้ไหม ไม่อยากเล่นแล้วครับทุกคน ไม่อยากเล่นแล้ว อย่านะ คลิปนี้ผมอาจจะไม่พูดเยอะนะทุกคน กลัวมากเลยทุกคน ไม่ไหวละ ต้องรดน้ำต้นไม้ เอ้ย เอาโคตรต้องไปเทอีก ทำหลายรอบเลยครับทุกคน อันสุดท้ายแล้วใช่ไหม โอเคครับ โอเค ไม่มีตัวอะไรนะ ถ้าผมเข้าในบ้านจะมีตัวอะไรไหมอ่ะ โอเคครับทุกคน เราต้องไปโยนขยะออกนะครับ นี่ไง อุ้ย มีกระดูกด้วยทุกคน กระดูกใครอ่ะ ไม่เป็นไรทุกคน เราอาจจะกินกระดูกไก่ไปครับทุกคน เมื่อวาน แล้วก็เหมือนว่า อ๋อ ผมเชื่ออะไรคุณได้ไหมครับผม
Good evening. I'm Detective Kane.
โอเคครับ เขาคือนักสืบนะผม โอเคครับ เหมือนเขาจะมาสืบผมเฉยๆนะ แล้วก็ไม่มีอะไรนะทุกคน แค่เพื่อนเราหายตัวไปนะครับ แล้วก็เพื่อนคนนั้นก็คือเพื่อนของเพื่อนแฟนเราอีกทีครับทุกคน เข้าใจไหมครับทุกคน แล้วเขาก็ แค่นี้ครับไม่มีอะไรแล้วว่ะ อุ่นอาหารแล้วกิน โอเคครับผม เรามากินข้าวกันครับ โอ้ สปาเกตตี้ โอเคครับ กินสปาเกตตี้กันครับทุกคน โอเคครับ ระแวง ระแวง โอเค อุ่นไปก่อนนะ ถ้วยเรามีอะไรบ้างเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ อู้ อะไร ใครอู้ ไม่มีอะไรใช่ไหม เสียงอะไรอ่ะ ไม่เอานะ ย่อได้ไหม อุ้ย กิน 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 เดี๋ยวไหม้ครับ เดี๋ยวไหม้ อ๋อ มันต้องไปดูทีวีอ่ะเนี่ย อันนี้ทำอะไร ไม่มีอะไร ทีวี ทีวีอยู่นี่ครับทุกคน ระแวงชั้นสองนี่แหละ โอเคครับทุกคนก็เป็นข่าวการหายตัวของคนอยู่ใช่ครับ ไม่มีอะไร ปิดไฟทั้งหมดแล้วไปนอน อุ๊ย ปิดไฟเหรอ โอเคก็ได้ นี่ไง มีเสียงอะไรอ่ะ ฮะ ฮะ มีเสียงอะไร ต้องปิดทีละห้องครับทุกคน โอเค น่ากลัวอยู่นะ อย่ามีตัวอะไรโผล่มานะ ปิด อย่ามีตัวอะไรโผล่มานะ ไม่เอานะ อย่านะทุกคน ปิดประตูก่อน ปิดไฟ นอน มีการดูทีวีด้วยครับทุกคน ฮะ ฮะ ตัวอะไรอ่ะ แมว ปิดหน้า ใคร ใครตบมือ ใครตบมือ เอา เอาแล้วจะลุกทำไมเล่า ฮะ ให้ผมไปหาอะไรอีกอะ อุ้ย ตู้เปิดอีก เอาแล้วทุกคน ไปเลย น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งทุกคน ก็แค่ห้องเก่าๆครับที่เราล็อกไว้ อุ้ย เปิดดิ เปิด
Oh my god.
เฮ้ย แมว แมว ช่วยด้วย
No.
น้องแมว
This isn't happening.
เอา เราคิดว่าเราคือฝันอยู่ครับเนี่ย
What kind of
โอเค มันน่าจะฝันจริงๆนะทุกคน กลับไปนอนดีกว่าเนาะ ไม่เอาขอร้อง ผมจะวิ่งออกไปเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ช่วยด้วย ผมต้องออกไปเปล่า อุ้ยประตูพังเลย วิ่งนะครับรออะไร ออกจากบ้านนี่ครับ ออกดิครับรออะไรเอ้าใครจะอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่อ่ะโอเคนะ อ๋อมีอะไรอีกเปล่า ที่มันตัวอะไรอ่ะทุกคน โอ้ยตัวขาวจั่วเลยอ่ะ พาลงพื้นเบือเลยครับเนี่ย เอ้า แล้วเขาไม่ให้ผมออกอ่ะต้องกลับเข้าไปเนี่ยนะ ใช่เหรอ เนี่ยฮะใครมันมาปิดไฟเล่นอ่ะ อุ้ยเปิดดิ แล้วบันไดเป็นบันไดบนแบบเนี้ย อุ้ยมีคราบอะไรด้วยคน ดำปิดผีเลย โอเค อะไรกลมๆอะไรกลมๆอ่ะ ฮะไม่เอาแล้ว คุณทำได้โอเคผมทำได้ครับทุกคน โอเค แล้วให้ผมทำอะไรอ่ะ อ๋อผ้าม่านเปิดได้ครับทุกคน มันทั้งหมดเป็นความผิดของคุณ มีด มีดอะไรอ่ะ เฮ้ยอ่านได้ด้วย คุณรู้จักไหม พี เอส ฉันอยู่ข้างฮะฉันอยู่ข้างหลัง ผมไม่อยู่ใครอยู่ก็อยู่ครับ ผมไม่หันด้วย เฮ้ยหรือว่าเขาไม่ตามมาเขาใจดีเปล่าหรือว่าเขาเป็นเพื่อน ก็เปิดดีวะเฮ้ย เอ้าเขาทำอะไรวะ เออโอเคพี่อย่าอย่ากวนผม ไม่ไหวแล้วออกไปสิ อย่าตามมา เขาไม่ใช่เพื่อนบ้านทุกคนเขาคือใครก็ไม่รู้ เอา แล้วทำไงต่อครับทุกคน อ้าวจบแล้วเหรอ มันออกมาเหรอมันออกมาได้เหรอเสียงอะไรอ่ะ ต้องกลับเข้าไปเปล่าไม่ผมไม่กลับหรอก ผมจะลองไปบ้านที่สว่างไสวที่สุดในเมืองเพื่อนบ้านช่วยผมด้วย ใครร้องเออเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านโดนอะไร ไม่ เขากำลังปลูกป่าเฮ้ยเฮ้ยทุกคนนี่ไม่ใช่การปลูกป่ามันคือน้ำแดงครับทุกคนนึกว่าเขาปลูกป่าในบ้านอยู่นึกว่ารักโลกไง เอ้าทำไงต่ออ่ะเปิดได้ไหม ไม่ได้การแล้วทุกคนผมไม่รู้ว่าต้องทำอะไรนะผมต้องเปิดดูนะทุกคนขอเปิดดูนะนนท์ขออนุญาตนะทุกคน อ๋อจริงด้วยเขาให้เราเดินหนีออกจากหมู่บ้านนะทุกคนโอเคเรื่องง่ายๆนี้ทำไมผมคิดไม่ได้เนี่ยโอเค เดินออกจากหมู่บ้านอย่างสบายใจเฉิบนะทุกคน เนี่ยทุกคนคุณสามารถหลบหนีได้แต่น่าเสียดายที่ภรรยาของคุณอยู่ในรายชื่อคนที่หายไปโอ้ภรรยาผมหายไปแล้วเนี่ย หลังจากที่คุณบอกเจ้าหน้าที่ว่าเกิดอะไรขึ้น คุณถูกวางในโรงพยาบาลจิต สิ้นสุดหนึ่งทำไมผมไปอยู่ในโรงพยาบาลคนบ้าครับทุกคน ไม่ใช่แล้วตำรวจ คุณตำรวจก็ไม่มีคนหายอ่ะแต่ว่าผมรอดไง ผมเก่ง ผมวิ่งออกมาทันไงทุกคน อ่ะจบแล้วเหรอ?